สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกินผักเป็นยานะคะ วันนี้เราจะมาเสนอประโยชน์ของสมอไทย จะเป็นยังไงนั้นฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สมอไทยจัดอยู่ในวงสมอ เป็นพืชท้องถิ่นในเอเชียใต้ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง ลักษณะของผลจะมีลักษณะค่อนข้างกลมหรือเป็นรูปไข่ มีผิวเรียบสีเขียวอมเหลืองหรือแดง ในผลจะมีเมล็ดเดียวแห้งแล้วจะเป็นสีดำนะคะ โดยสมอไทยเป็นสมุนไพรไทยที่สามารถนำมาใช้เป็นยาได้หลายส่วน ไม่ว่าจะเป็นดอก ผล หรือแม้แต่เปลือกต้นก็ตามนะคะ ตามตำราสมุนไพร รสของสมุนไพรจะบ่งบอกสรรพคุณทางยา ยิ่งมากรสเท่าไหร่ก็ยิ่งมีคุณประโยชน์ ซึ่งสมุนไพรอย่างสมอไทย ก็มีสารพัดรสชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นรสขม รสฝาด รสเผ็ด รสเค็ม รสหวาน และรสเปรี้ยวค่ะ สมอไทยได้รับการยอมรับว่าเป็นราชาแห่งสมุนไพร เนื่องจากช่วยกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย และช่วยบำบัดรักษาโรคต่างๆได้นะคะ ทีนี้เราไปฟังสรรพคุณมากมายของสมอไทยกันเลยนะคะ ลูกสมอช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกาย และช่วยบำบัดรักษาโรคได้หลายชนิดนะคะ นอกจากนี้สมอไทยยังช่วยให้เจริญอาหาร ช่วยบำรุงกำลัง แก้อาการอ่อนเพลีย บำรุงร่างกาย บำรุงหัวใจ และช่วยฟอกโลหิตได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้สมอไทยยังช่วยแก้กระหาย ช่วยระงับประสาท ทำให้นอนหลับสบาย แก้อาการนอนสะดุ้ง ใช้รักษาโรคฟันและเหงือกที่เป็นแผล ช่วยสมานแผลในช่องปาก ช่วยควบคุมธาตุในตัว ช่วยแก้พิษร้อนใน แก้ไข้ แก้เจ็บคอ แก้อาการไอ แก้อาการหืดไอ และแก้อาการสะอึกได้ด้วยนะคะ สมอไทยช่วยแก้อาเจียน ช่วยขับเสมหะ แก้เสมหะที่เป็นพิษ ส่วนผลอ่อนใช้เป็นยาระบาย ช่วยในการขับถ่ายให้คล่องตัว ช่วยย่อยอาหาร แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ แก้อาการท้องเสีย ช่วยขับลมในลำไส้ แก้ลม จุกเสียด แก้อาการบิด และช่วยแก้อาการท้องร่วงเรื้อรังได้นะคะ นอกจากนี้สมอไทยยังช่วยในการขับถ่าย ช่วยชำระล้างเมือกมันในลำไส้ ช่วยสมานแผลในกระเพาะลำไส้ ช่วยขับปัสสาวะ ช่วยบรรเทาอาการของโรคริดสีดวงทวาร ช่วยแก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ ช่วยแก้ดีพลุ่ง ช่วยบำรุงน้ำดี และรักษาโรคเกี่ยวกับน้ำดีนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยขับน้ำเหลืองเสีย ช่วยแก้ตับม้ามโต แก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย ช่วยถอนพิษผิดสำแดง และยังใช้รักษาแผลเรื้อรัง แก้พิษฝี แก้พิษจากแมลงสัตว์กัดต่อย ช่วยแก้พยาธิต่างๆได้ด้วยนะคะ ลูกสมอผลดิบสามารถใช้รับประทานเป็นผลไม้สดได้ หรือนำไปดองเกลือก็ได้นะคะ ส่วนผลห่ามสามารถนำไปจิ้มน้ำพริกกินได้ด้วยค่ะ ในครั้งต่อไป ช่องกินผักเป็นยา จะมานำเสนอประโยชน์ของผัก ผลไม้หรือสมุนไพรชนิดใดอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามและชมคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ